ต่อไปนะคะ ตอนนี้จะทดสอบ กรด เรทิโนอิกหรือ วิตามิน A นะคะ ว่ามีส่วนผสมอยู่ในนี้หรือเปล่า กรดเรทิโนอิกเนี่ยมีคุณสมบัติทำให้หน้าขาวนะคะ แต่ว่ามันเป็นการทำให้หน้าจะผิวหน้าบางลงอะค่ะนะคะ ทีนี้เราจะมาดูว่า ในเซนไดสเต็มเซลล์เนี่ย เซรั่มสเต็มเซลล์เซนไดเนี่ยจะมีสารเหล่านี้ผสมอยู่ด้วยหรือเปล่านะคะ ขั้นตอนแรกนะคะเราจะต้อง เอาสารนี้ ผลที่ดูจะต้องดูจาก เกล็ดของสารเคมีนะคะ ว่าเขาเปลี่ยนสีหรือเปล่านะคะ อันนี้นะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาเปลี่ยนเป็นสี ม่วงถึงสีแดงนะคะ แสดงว่า มันมีส่วนผสมอยู่นะคะ เดี๋ยวทีนี้ ตัวนี้ก็ได้จากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เหมือนกันนะคะ ถ้าผู้ใดคนไหนสนใจก็ ซื้อเอานะคะ เห็นไหมคะ อันนี้เขาให้สังเกตนะคะ ว่ามีผลหรือเปล่านะคะ นี่นะคะ โดยที่ไม่คนจะสังเกตว่า สารเคมีที่ใส่เข้าไปนะคะ จะมีลักษณะขาวใสนะคะ เห็นไหมคะ ขาวใส ไม่ได้เปลี่ยนสีแต่อย่างใดนะคะ แสดงว่า เซรั่มสเต็มเซลล์เซนไดเนี่ย ไม่มีส่วนผสมนะคะของกรดเรทิโนอิกนะคะ ตามการทดสอบอันนี้นะคะ